Nasi putih, nasi merah, campur. Inggris.
ฮะ
Inggris.
นะ English
Yeah.
something.
Yeah, something. He's a fish. Yes, a fish. Yes, his name is the soul. Best one fish. Yes. You need rice. นี่มากินอะไร นี่มากินปลาทอดตอนประมาณตี 3นะครับ
ตี 3เมืองไทย
ตี 3เมืองไทย
ครับ
5 ทุ่มที่นี่ ยังไม่ได้กินข้าว
ครับ
มากินปลาทอดน้องที่เรียนที่นี่เขาบอกว่าอร่อยมาก
ข้าวหมกปลาทอด
ข้าวหมกปลาทอดแต่เราไม่จบแค่ปลา
ครับ
<laughs>
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
เราไม่อื่นนี่เขาทอดเขาบอกอร่อยมากแล้วไม่ปลาพันอะไร นี่ปลานกแก้วมีปลากระพงแดงวะเนี่ยแล้วก็ปลาเก๋าไอ้ปลาอะไรนี่ไม่เคยเห็นปลานี้ว่ะ มันกระพงแดง
ปลาหมอ
ไม่ใช่ปลาหมอแล้วเนี่ย นี่เขากินกันอย่างนี้นี่ เอาละครับเรามาถึงเวลากินแล้ว
โตทำอะไรเนี่ย ครับอัลฮัมดุลิลละ
คุณโตทำอะไร เป็นการโยนโบยมาทางนี้ นี่คือสเต็ปนะฮะ คุณโตทำอะไร คุณตาลอย่าทำอะไรนะฮะ
โอ้ผมก็มากับคุณ
ปลาทอดเมื่อกี้นี่กลายเป็นซากแล้ว
ครับ
มีแกะ
ครับ
มี
กระบาบครับ
กระบาบ นะครับ
อร่อยเลยมะนาวเลยครับ
ไม่มะนาวต้องมะนาวนะมะนาวมีผักมีแกล้มอะไรเดี๋ยวผมว่าแกะนี่จะเพิ่มปริมาณเดี๋ยวมีซี่โครงมาอีกอัลฮัมดุลิลละห์นะครับน้องปรินาคนนี้
มานั่งกินด้วยกันครับ
มาครับเชิญครับ
เอาพลาสติกมาเพิ่มได้ป่ะเนี่ยมันด้านนี้เขาไม่มี
บิสมิลลาห์แล้วนะบิสมิลลาห์
คนถ่ายก็มือสั่นแล้วเนี่ย
นะปลาทอดต้องบีบมะนาวสไตล์แบบ แกะย่างซี่โครงย่างมี
กระบาบ
คล้ายๆกระจับน้ำจิ้มสไตล์เขาเดี๋ยวต้องลองชิมดูเป็นไง
ครับ
ข้าวเต็มบัสมาตี
ครับ
หรือว่าทำเป็นบัสมาตี อร่อยมากครับผมว่าเรากินละไม่ต้องบรรยายแล้วนะ
ครับ
มาแล้วบิสมิลลาห์
บิสมิลลาห์
นั่ง ไม่ต้องนั่ง